โอ้ยทุกคน มาเจอเห็ดน้องใหม่ค่ะ นี่สีออกชมพู ฝนเบิ่งเพิ่นมาสองสามปีแล้วเห็ดตัวนี้ อืม เดี๋ยวฝนจะเก็บไป เพราะว่าในหนังสือ ในข้อมูลบอกว่ากินได้ ฝนก็เบิ่งเบิ่งมาสองปีอีหลีเด้ แต่ว่าฝนจำชื่อเขาไม่ได้นะคะ นี่ อืม เก็บไป เก็บไปก่อน เรามีถุงแยกมา นี่มาเจออีกค่ะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ดีใจเจอเห็ดใหม่ เจอเห็ดใหม่ เจอเห็ดใหม่ สวยๆ นี่ โอ้โห สวย นี่สวยจังเลย อันนี้คือแบบดอกอ่อนๆพี่น้องพี่น้อง สีชมพูอะ เนี่ย สวย มาค่ะทุกคนเรามาเจอเห็ดอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือเห็ดหอมสีชมพู เห็ดสีชมพู หรือจะเรียกเห็ดสีชมพูก็ได้นะคะ เพราะเขาสีชมพูจริงๆ แล้วไปแปลกับ pink อ่ะ ตามชื่อเขา pink อ่า pink อะไรเนี่ยเดี๋ยว pinkmottle woodwax woodwax pink mottle อ่ะ mottle woodwax ชื่อเขาอะนะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเห็ดกินได้นะคะ เห็ดอันนี้ก็จะอยู่แถบเอ่อ North America ก็คือแถบที่พวกฝนอยู่นะคะ นี่อ่าให้ดูชัดๆนะคะ เผื่อมีใครอยากเห็น ตัวนี้คือแบบฝนเห็นเพิ่นมาหลายปีอยู่ค่ะฝนก็ถ่ายรูปไว้ โชคดีว่า รอบนี้ฝนไปเก็บแบบว่าก็เริ่มมืดแล้วเนาะฝนก็จะไม่ได้รูปสวยๆ แต่ว่าฝนก็มีแบบว่าวิดีโอแบบว่าเราถ่ายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็เดี๋ยวจะเอามารวมกัน ถ่ายไว้หน่อยนึงแล้วก็ถ่ายรูปเขาไปเห็นก็เลย เออโอเค เรามีรูปสวยๆ เป็นเห็ดชนิดใหม่นะคะ เป็นเห็ดกินได้ ตัวนี้สวยพี่น้อง ตัวนี้สวย อุ้ย โอ้ย โอ้ย แม่ปีนี้นะ ปีที่ปีก่อนๆนั้นออกหลายหลายพี่น้องแบบว่า แต่เรายังแบบ เรายังไม่มีเวลาที่มาดูเธอศึกษาเธอจริง ๆ จังๆอะนะ ตอนนั้นผมก็แค่ได้แค่ได้เก็บมา แล้วก็ถ่ายรูปมาเก็บมามาเบิงเออ ว่า เอ้ยมันเพื่อเราอยากแบบว่าต้องแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะพี่น้อง แต่ตอนนี้ ผมก็ดูเข้ามาหลายปีแล้วก็โอเค แน่ใจละ อืม พอเรา มีโอกาสจริง ๆ กันเนี่ยแหละก็ ออกบ่หลายให้เก็บได้แค่นี้นึงพี่น้องนี่ พอเรามีเวลามีโอกาสได้เจอเธอ เธอก็ขึ้นให้เรา นิดเดียวเอง นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาค่ะ เห็ดหอมเรียกขอเรียกเห็ดหอมสีชมพูแล้วกันนะคะ Pink Mottle Mottle Pink Mottle Wood Wax นี่ โอ้โห เดี๋ยวผ่าให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะไม่พิงเท่าไหร่นะคะ ดอกอ่อนเขาก็จะออกแบบ พิงหน่อยๆ ดู นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ ฉีกได้ไหมเธอ โอ้ โอ้ เป็นแบบนี้ อ้าว I see ว่าผู้เดียวเด้อพี่น้อง จะถือสาคุณเด้อ อ่าแสดงว่าอร่อยนะเนี่ย มีหนอนกินด้วย เห็ดสีชมพูนะคะ สวยงามมาก อืม ก็จะมีความเหนียวเหนียวหน่อย โอ้ ตรงตำราเป๊ะเลย มีความ slippery มีความลื่นๆ อุตส่าห์ตั้งใจว่าปีนี้ฉันรู้จักเธอแล้ว รู้ว่าเธอเกิดตรงไหนนะ จะไปเอามาหลายๆ ออกมาหน่อยเดียวนึงได้มาหน่อยเดียวนึงพี่น้อง แต่ถ้าตามหนังสือก็บอกว่าไม่กระบแซ่บปันใด ถ้าตามหนังสือก็ดี ค่อยว่ากัน เนี่ยผ่าให้ดูค่ะ เหมือนเดิมหนอนทั้งนี้จะเป็นตัวเดียวแบบว่าบ่แม่นหนอนยั่วเยะ จะเป็นหนอนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เนี่ย ก็ทำความสะอาดง่ายหน่อย อันนี้คือแบบว่า หาคลิปเฮ็ดแนวมีอันปั่นพี่น้องเบิ่งนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดฝนเริ่มวายแล้วป่าเนี่ยผมก็คงจะไม่ได้ไปอีกแล้วฝนก็ ป่าตรงนี้นะ มันไกลขึ้นกันนะฝนย่าง โอ๊ย ย่างจนเมื่อยอะ เดินไกลแบบ แต่ดีว่ามีสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ อันนี้คือฝนไปคนเดียวให้พี่ไม้นอนรอในรถเลยเฮ็ดแนวกินให้แกนั่งกินแกกินอยู่รถแล้วแกก็นอน เพราะว่าตรงนี้ผมก็ โอเค ผมก็พกไอ้สเปรย์สเปรย์สเปรย์ฉีดหมี ไปนำ แล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์ถ้าเกิดว่าเราต้องการเราก็ส่งข้อความหาเขาหรือว่าโทรหาเขาได้อย่างเงี้ย โอ้ยเราไปส่อม อันนี้เอามาชิมก่อนเนาะ แซ่บบ่ถ้าแซ่บถ้าไปเจอหม่องใดก็อีกอะถ้าแซ่บก็แล้วโอ้ยเสร็จโจรแล้วบัดนี้เฮารู้แล้ว เฮ็ดทางนี้แบบว่าเวลาขึ้นเพิ่นขึ้นพร้อมกันนะพี่น้อง หลายหลาย บางทีเราไม่มีเวลาศึกษา เราก็ต้องรีบเก็บเห็ดที่แบบเรารู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันกินได้ มันออกหลายๆเราก็ฟ้าวนะ บางทีพี่น้องว่าตัวนั้นคือบ่เก็บ ตัวนี้คือบ่เก็บ โอ้ยสุเจ้าดูคลิปให้จบนะคะ ว่าฝนเก็บเห็ดมาหลายปานใด แค่นี้ฝนก็สิเฮ็ดบ่หวาดบ่ไหวแล้วค่ะ สิตายย้อนละ คือแบบมันดูเหมือนว่าเราคลิปเราทำให้ดูแยก แต่จริงๆแล้วเราเก็บมาเยอะ หาบเซ่พุ่นละแต่ละเทื่อนะ ถ้าได้เข้าป่านะ เอาจนคุ้มพุ่นละ เพราะว่าเราไปไกล ฝนเฮ็ดอยู่ไอ้หลังบ้านนี่นี่พี่น้อง แล้วฝนก็เอาไอ้ผ้าไอ้นั่นกันบ่ให้เพื่อนบ้านเขาแนม <laughs> เขามักก็ส่องว่าเราเฮ็ดหยังหั้นนะ อืม แต่เราก็ไม่ได้สนิทกับเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่า เขามักดูดกัญชานอกบ้านแล้ว มันเหม็น ยิ่งเวียนหัวได้เขาออกมาดูดกัญชายามใดมันสิได้ย่างเข้าบ้านทุกทีเลย แต่ถ้าใครชอบกัญชาก็ถือว่าโชคดีไป ไปตีสนิทได้ ได้นั่งดูดกันเบิดมือพุ่นละ เพราะว่าที่นี่ก็ถือว่าถูกกฎหมายอยู่เนาะ คนส่วนมากคนที่นี่เขาชอบดูดกัญชากันนะคะ ลอกทำไม เพราะว่ามันเป็นเหนียวๆนะคะ เหนียวๆแล้วมันไอเศษใบไม้มันติดจังสินะ ก็เลยทำความสะอาดแบบนี้มันง่ายสำหรับฝนนะนะ ถ้าผู้ใดเก็บบ่อยากลอกก็บ่เป็นหยังก็คือเห็ดไอ้ตระกูลเห็ดเด่นที่เอามานั่นแหละบางทีฝนก็มักลอกเพราะว่ามันทำความสะอาดง่ายสำหรับฝน นี่อันนี้เราทำเผื่อคนที่ชอบดูนะคะอืมดอกน้อยๆก็เป็นตะแพงเหมือนเดิมค่ะ แล้วเดี๋ยวจะลวกนะคะ ลวกแล้วก็จะมาชิมให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ โอ้ยดอกอ่อนเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง ดอกอ่อนเป็นตาแซ่บคัก สวยด้วย เบิ่งคือบ่คือเห็ดนี่แหละคือจังของไอ้ เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือน มันมันของปลอมอะ โอ้โห หนอนแสดงว่าอร่อยนะเนี่ยเธอมีหนอนกิน เย่แล้วมีเห็ดใหม่มาโรยหน้าบ้านมาโรยบ้านเราแล้ว โอเคพี่น้องนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปลวกแล้วเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ พอลวกแล้วก็จะเป็นออกแบบเหมือนสีเหลืองๆนะคะเหมือนคือเห็ดไข่เวลาลวกเสร็จแล้ว เขาเรียก Hygrophorus Hygrophorus Russula ตระกูล Russula นะคะ คิดว่า ถ้ามันชื่อ Russula ก็น่าจะอยู่แต่ในจัดถือว่าจัดว่าอยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างสักสองสามน้ำก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ ตัวสีชมพูนั่นนะคะ พอลวกมาแล้วจะออกแบบ เห็นอยู่ป่ะพี่น้องคือจังเหลืองๆค่ะ เป็นแบบ เหลืองๆค่ะ ออกเหลืองๆหน่อย เนี่ยค่ะ ตัวนี้ เขาเรียกอะไรนะ เบิ้งเมื่อกี้นี่ลืมนะ Hygrophorus Hygrophorus Russula ก็คือตระกูล Russula จะเป็น Russula สีชมพูนะคะ ถ้า ชื่อเรียกทั่วไป คือ pink pink อะไรอ่ะ <laughs> บนลืมอีกแล้ว เดี๋ยวบนคืนให้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเรียกเป็นชื่อภาษาไทยว่า เห็ดสีชมพูแล้วกันเนาะ ตามชื่อเขาเลย pink อ่ะ สีชมพู เห็ดหอมสีชมพูแล้วกัน อืม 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 มันกินคำแรก มันจะอร่อย กินไปกินมาขมๆอ่ะ <laughs> ขออภัยค่ะ เอ๊ะ ออกขมๆพี่น้อง เดี๋ยวขอชิมดอกเล็กดู การคำแรกคือยังรู้สึกแสบกินไปกินมารู้สึกขมๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นเห็ดกินได้นะ ตามหนังสืออะค่ะ เป็นเห็ดกินได้แต่ว่า ชิมละ อืม ไม่ประทับใจค่ะ ไม่อร่อยเหมือนกับที่ในหนังสือบอกเลยว่า รสชาติอาจจะไม่ ไม่ประทับใจนั่นแหละ เราก็กินแล้วเราก็ไม่ประทับใจนะ <laughs> แค่มาบอกว่า โอเค เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่กินได้ รู้สึกว่ามีความขมค่ะ มีความขมขม ก็เลยคิดว่า อืม อีด ไม่อร่อย โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย